กลางสายน้ำโขงอันกว้างใหญ่ มีเรื่องเล่าที่สืบต่อกันมาเนิ่นนาน เรื่องเล่าของผู้พิทักษ์แห่งสายน้ำ ผู้ทรงอำนาจทั้งเมตตาและน่าเกรงขาม พญานาค บางคืน พญานาคจะส่งสัญญาณแห่งศรัทธา ลูกไฟนับร้อยนับพันพุ่งขึ้นจากผืนน้ำ ปรากฏการณ์ที่วิทยาศาสตร์ยังไร้คำตอบ แต่สำหรับผู้ศรัทธา นั่นคือปาฏิหาริย์ นี่คือเรื่องราวของตำนาน ศรัทธา และพลังที่เชื่อมมนุษย์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เรื่องราวของพญาศรีสัตตนาคราช
นครพนม เมืองเล็กๆ ริมฝั่งแม่น้ำโขง เมืองที่เต็มไปด้วยตำนานและความลี้ลับของพญานาคมาช้านาน ผู้คนเชื่อว่าแม่น้ำโขงคือเส้นทางแห่งนาคพิภพที่เชื่อมโลกมนุษย์กับโลกของพญานาค และที่นี่เอง คือดินแดนที่ศรัทธาได้ก่อร่างสร้างสิ่งยิ่งใหญ่ขึ้นมา เพื่อเป็นดั่งศูนย์รวมใจและเป็นสัญลักษณ์ของการคุ้มครองผู้คน ย้อนกลับไปหลายปีก่อน ก่อนที่องค์พญาศรีสัตตนาคราชจะปรากฏตระหง่านกลางเมืองนครพนม บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขงนั้น ยังเป็นเพียงลานกว้างธรรมดา เป็นพื้นที่ที่ผู้คนใช้สัญจร ใช้ประกอบพิธีบูชา แต่ก็ยังไม่มีสิ่งใดที่เป็นดั่งศูนย์รวมศรัทธาอย่างแท้จริง แม้ผู้คนจะศรัทธาในองค์พญานาคมาเนิ่นนาน แต่ก็ยังไม่มีสัญลักษณ์ที่จับต้องได้ ไม่มีสิ่งปลุกใจให้ระลึกถึงพลังอันยิ่งใหญ่ของพญานาคอย่างเป็นรูปธรรม และแล้วในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ความฝันของชาวนครพนมก็เริ่มเป็นจริง เมื่อมีการริเริ่มโครงการสร้างองค์พญาศรีสัตตนาคราชขึ้นมา ณ บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขง ซึ่งถือเป็นจุดศักดิ์สิทธิ์ที่ผู้คนเชื่อว่าเป็นเส้นทางของเหล่านาคาธิบดี และเพื่อเป็นสิริมงคลให้แก่เมืองทั้งเมือง การสร้างครั้งนี้ไม่ได้เป็นเพียงโครงการก่อสร้างทางสถาปัตยกรรม แต่เป็นการสร้างด้วยแรงศรัทธาที่หลอมรวมกันจากทุกหยดน้ำใจของประชาชน องค์พญาศรีสัตตนาคราชถูกออกแบบให้มีลักษณะเป็นเศียรพญานาคเจ็ดเศียร สูงตระหง่านถึง สิบห้า เมตร หล่อด้วยทองเหลืองทั้งองค์ น้ำหนักกว่า เจ็ด ตัน ตั้งอยู่บนแท่นฐานที่หันหน้าออกสู่แม่น้ำโขง ราวกับว่ากำลังเฝ้ามองปกปักรักษาเมืองและผู้คนอยู่ตลอดเวลา ลักษณะเจ็ดเศียรนั้นมีความหมายลึกซึ้ง สื่อถึงพญานาคทั้งเจ็ดตระกูลที่เป็นใหญ่ในนาคพิภพ และยังหมายถึงการปกปักคุ้มครองทั้งเจ็ดทิศ เป็นสัญลักษณ์แห่งความสมบูรณ์ มั่นคง และอุดมสมบูรณ์ เมื่อองค์พญาศรีสัตตนาคราชถูกประดิษฐานขึ้นอย่างสมบูรณ์แล้ว เมืองนครพนมก็เปลี่ยนไปในทันตา ไม่เพียงแต่กลายเป็นแลนด์มาร์คที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วสารทิศ แต่ยังเป็นศูนย์กลางแห่งศรัทธาที่ทำให้ผู้คนหลั่งไหลมาสักการะ บูชา ขอพร เชื่อกันว่าหากใครได้มากราบไหว้ จะได้รับพลังแห่งความเจริญรุ่งเรือง ความมั่งคั่ง และการคุ้มครองจากสิ่งชั่วร้าย มีเรื่องเล่าว่า หลังการสร้างองค์พญาศรีสัตตนาคราชเสร็จสิ้น ได้เกิดสิ่งอัศจรรย์ขึ้นหลายครั้ง ผู้คนจำนวนไม่น้อยเล่าว่า เห็นแสงประหลาดพุ่งขึ้นจากแม่น้ำโขงในยามค่ำคืน บ้างก็ว่ามีเสียงดังก้อง คล้ายเสียงคำรามของพญานาคดังขึ้นจากใต้พื้นดิน เรื่องราวเหล่านี้ยิ่งตอกย้ำศรัทธาของผู้คน ทำให้ความเชื่อในองค์พญานาคไม่ได้เป็นเพียงตำนานลี้ลับอีกต่อไป แต่กลายเป็นสิ่งที่สัมผัสได้จริงในหัวใจของชาวบ้าน ทุกวันนี้ องค์พญาศรีสัตตนาคราชไม่เพียงแต่เป็นที่สักการะของคนไทยเท่านั้น แต่ยังเป็นที่เคารพของผู้คนฝั่งลาว และชาวพุทธจากประเทศเพื่อนบ้าน โดยเฉพาะในช่วงงานประเพณีสำคัญเช่น ออกพรรษาที่ผู้คนจะมาชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคริมฝั่งแม่น้ำโขง ขบวนแห่ การฟ้อนรำ และพิธีบูชาพญานาคต่างๆ ยิ่งทำให้เมืองนครพนมกลายเป็นเมืองแห่งศรัทธาที่จับต้องได้ สิ่งที่น่าสนใจคือ การสร้างองค์พญาศรีสัตตนาคราช ยังเป็นเหมือนการปลุกพลังเมือง ทั้งในเชิงเศรษฐกิจและวัฒนธรรม นักท่องเที่ยวหลั่งไหลเข้ามาทำให้ชุมชนมีรายได้เพิ่มขึ้น แต่ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นคือทำให้ผู้คนรุ่นใหม่ หันกลับมาเชื่อมโยงกับความเชื่อดั้งเดิม หันมาสนใจตำนาน เรื่องเล่า และสืบสานศรัทธาที่สืบต่อกันมาหลายร้อยปี นี่คือพลังของศรัทธา ศรัทธาที่ไม่ได้อยู่เพียงในความคิด หรือในตำนาน หากแต่ถูกแปลเปลี่ยนออกมาเป็นสิ่งที่จับต้องได้ เป็นรูปธรรมที่ตระหง่านอยู่กลางเมือง และทำหน้าที่เป็นดั่งหัวใจของผู้คน หัวใจที่เชื่อมโยงมนุษย์กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เข้าไว้ด้วยกัน เรื่องราวของพญาศรีสัตตนาคราชจึง ไม่ใช่เพียงการสร้างรูปปั้น แต่คือการสร้างตำนานใหม่ในยุคปัจจุบัน ตำนานที่ยังคงดำรงอยู่ และยังคงสืบต่อไปตราบเท่าที่ผู้คนยังมีศรัทธา